ก็ช่วงบ่ายนี่ก็ให้ทางอัยการถามค้านแล้วก็ทนายโจทก์ร่วมผมถาม ก็เสร็จก็น่าจะนัดฟังพิพากษา นะครับ ครับ
ยังไม่ได้
จบแล้ววันนี้จบแน่นอนดูแล้วจบ
แต่ยังไม่ได้เคาะวันว่าพิพากษาวันไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
น่าจะพฤษภานะครับ
ถือว่าเป็นการสิ้นสุดคดีหรือว่ายังไง
สิ้นสุดนะจบสักทีครับ
ในเรื่องของประมาท
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ข้อเท็จจริงมันก็จะยุตินะครับว่าแตงโมเป็นอะไรเสียชีวิต นะครับก็ยุติแล้วไม่ต้องเถียงกันแล้วนะถ้าศาลตัดสินก็คือยุติเรียบร้อยครับ
ค่ะ แล้วมันจะไปมีผลที่ตอนนี้DSI เขากำลังเหมือนจะพยายามรื้อคดีอะไรอย่างนี้ไหมมีผลไหม
ก็มีผลเพราะว่าถ้าคำพิพากษายุติแล้วมันก็จบแล้ว นะครับ
ถือว่าDSI ก็ไม่มีผลแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องสาเหตุการตายก็คงจบ นะครับเพราะว่าศาลตัดสินแล้วก็ต้องเคารพคำพิพากษาผูกพัน
อ๋อ
คู่ความ นะครับ
ครับ
ทาง DSI เขาไปเน้นเรื่องการสืบสวนสอบสวนทำพยานหลักฐานเท็จ ตำรวจช่วยเหลือคนบนเรืออะไร
อา
คนละประเด็นแต่ประเด็นเรื่องตายเตยอะไรก็จะจ
อ๋อ
อ๋อ
บ
ครับ
ครับ
แต่นี่ก็ต้องทำต่อว่ามีใครช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกบ้าง
ใช่เป็นผู้ต้องหาคนละชุดกัน
อา
คือไม่ใช่คนบนเรือ5คน
ครับ
จะเป็นเรื่องฐานความผิดอื่นเช่น157มาตรา200อะไรต่างๆทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมในส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะแต่เรื่องสาเหตุการตายน่าจะจบแล้ว ครับ